ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ได้มีการอบรมให้ความรู้เตรียมพร้อมด้านสุขภาพครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ที่สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำประเทศไทยตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นางนฤมลขันตีกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเปิดอบรมเตรียมความพร้อมการดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพและการเฝ้าระวังโรคในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ระยะเวลาประมาณ สามสิบห้า วันนะครับโดยเป็นการบรรยายให้ความรู้สถานการณ์โรคการรับมือโรคระบาดและแนวทางการดูแลสุขภาพทั้งโรคไข้หวัดใหญ่โรคโควิดและโรคเมอร์สที่ติดต่อได้จากการสัมผัสโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่โรงพยาบาลนครพิงค์ก็มาตรวจสุขภาพเบื้องต้นและฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้การหลังแอ่นและวัคซีนไข้หวัดใหญ่รวมทั้งมีการแจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้เดินทางคนละหนึ่งชุดอีกด้วยครับ
ทั้งนี้ค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ให้เฝ้าระวังโรคติดเชื้อทางเดินหายใจตะวันออกกลางหรือเมอร์สซึ่งเป็นโรคที่อันตรายด้วยการไปสัมผัสอูฐหรือน้ำนมอูฐดิบและกลับมาต้องเฝ้าระวังอีก สิบสี่ วันรวมทั้งโรคฮีทสโตรกหรือลมแดดเนื่องจากประเทศซาอุดิอาระเบียอุณหภูมิจะสูงกว่าประเทศไทยโดยนายยงยุทธยานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าปีนี้มีพี่น้องมุสลิมในภาคเหนือที่จะเดินทางไปร่วมแสวงบุญทั้งหมด หกสิบเก้า คนจากโควต้าทั่วประเทศ หกพันเจ็ดร้อย คนเนื่องจากปีนี้ค่ะค่าเดินทางสูงคนละเกือบ สามแสน บาทและต้องออกเองด้วยทำให้ผู้ที่จะไปแสวงบุญน้อยลงในส่วนของภาคเหนือค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าเวลาเราเดินทาง